สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค เฮงๆรวยๆทุกๆท่านค่ะ เลขเด็ดเข้าตลอดนะคะ บนล่าง ยุทธนาพารวย ให้หลักแปดหลักสี่หลักเจ็ด เด่นที่หลักเจ็ดบนนะคะ คู่โต๊ดหลักสี่หลักเจ็ด เด่นที่หลักสองล่าง เด่นสองรองเจ็ด สี่ห้าสอง สี่ห้าสอง ห้าเก้าเจ็ด สี่แปดเก้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สี่สอง ห้าสอง เจ็ดสอง แปดสอง อาจารย์เต๋านะคะ บนให้หลักเก้า สองเก้าสี่ สองเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าเจ็ด เน้นที่สองเก้าสี่ สองเก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เน้นเก้าสี่ เก้าเจ็ด กันล็อกสามห้า สมยศนะคะ สมยศ เจ็ดสามแปด เจ็ดสามแปด เจ็ดห้าสาม หนึ่งสามแปด สองแปด สองเจ็ด สามแปด ซื้อหวยยังโยมนะคะ หนึ่งห้าสอง ห้าสองหก ห้าสอง สองหก หกหนึ่ง เงินเทวดานะคะ วิ่งบนให้หลักสาม เด่นสองสามหก สามหก สามสอง ห้าสามสอง ห้าสามแปด หกสองห้า หกสามแปด วิ่งล่างให้หลักสี่ รองที่หลักสาม เด่น สี่สี่ สี่แปด สี่เก้า กันบนล่าง หนึ่งหก หนึ่งแปด สองห้า สามสี่ สามแปด
Nothing's fine here without you. The sun won't Till you come through, till you come back, help me see
เจ็ดเซียนนะคะ ให้หลักหก หลักเจ็ด หลักแปด หกสี่ หกห้า หกเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า เก้าเจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้า เจ็ดเซียน หลักห้า หลักหก และหลักเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ คนล่าฝันนะคะ หกเก้าสี่ เก้าสี่ หกสามห้า สามห้า หกเก้าห้า เก้าห้า หกสามเจ็ด สามเจ็ด มาแล้วนะคะ คุณวุฒินันท์สอนศรี สี่ห้าสาม หนึ่งห้าสี่ หนึ่งสี่สาม ห้าแปด หนึ่งแปด หนึ่งห้า ห้าสี่ หนึ่งสี่ สี่สาม ห้าสาม สามหนึ่ง วิ่งบนให้หลักสี่นะคะ วิ่งล่างให้หลักห้า วิ่งบนให้หลักหกนะคะ ห้าหกสอง วิ่งล่างให้หลักสี่ สี่เจ็ด อาจารย์สุริยะ เซียนหนึ่งเดียวนะคะ สามตัว หนึ่งห้าแปด แปดสองห้า สองห้าสาม วิ่งล่าง สองเก้า หกสาม แปดเก้า อาจารย์พีนะคะบน สี่สอง หกสอง สี่เก้า หกเก้า ล่างนะคะ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด พี่ควายนำโชคนะคะ งวดที่แล้วก็ให้มา ศูนย์สาม งวดนี้นะคะ เลขที่ออก สามศูนย์ นะคะ สองตัวโต๊ด สูตรใหม่บนล่าง หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหก ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ